สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเยาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องคำขวัญวันเด็กนะคะ วันเด็กแห่งชาติของเราจะตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมในทุกๆปีนะคะเด็กๆ และในปีนี้วันเด็กแห่งชาติของเราก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แต่ด้วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เราจึงจำเป็นต้องงดการจัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ วันเด็กเป็นวันที่ให้ความสำคัญกับเด็กๆนะคะ เพราะเด็กคือทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติ เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ และวันนี้ครูเยาก็จะพาเด็กๆมาท่องคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ คำขวัญวันเด็กในปีนี้มีอยู่ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เด็กๆมาท่องตามครูเยาทีละหนึ่งวรรคนะคะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม มาท่องกันอีกทีนึงนะคะ เอารอบนี้พร้อมๆกับครูเยาเลยนะคะเด็กๆ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม เป็นไงคะ ท่องกันได้ไหม และเด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปการท่องคำขวัญวันเด็กของปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครูเยาแล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ คนไหนมีคลิปส่งมานะคะ รอมารับของขวัญในวันที่รับใบงานในรอบต่อไปได้เลยนะคะเด็กๆ คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ